ครับพี่ครับมาสมัครเป็นนักมวยครับพี่สมัครเป็นนักมวยครับจะไหวเหรอผมว่าผมไหวครับไม่กูเนี่ยจะไหวกับมึงเหรอเอาทําไมล่ะครับพี่ไม่ใช่เจ้าของค่ายว่าแล้วเป็นเวลาสีเลยขี้ข้าชัดๆไปสมัครกับมังได้ยังไงทําไมมึงไม่ดูสาราภาพมังก่อนงรู้ยังไม่รู้อดีตผมนี่เฮียห้าครั้งบนผืนผ้าใบเฮียอย่าลืมใช่แน่บอกเหรอครั้งหนึ่งนี่แค่แพ้คะแนนนอกนั้นแพ้น็อกลวด้ย วันดี้ก็เพียงอาร์สลักลีผมจะมาสมัครเป็นนักมวยที่นี่ครับผมชื่อสมนึกครับอยากเป็นนักมวยผมจะหาเงินไปช่วยแม่ครับแม่เป็นอะไรตอนแรกเป็นสิวครับอ่ะมันเป็นบาดทะยักแล้วก็ลามไปเป็นมะเร็งครับตอนนี้แม่มันเป็นสิวฉีเม็ดเม็ดเดียวครับเพียงเม็ดเดียวทำตัวเตะกูมีเป็นสิบสิบเม็ดกูยังใช่เลยเอ้าผมเพิ่งรู้ว่าผมแม่โปรตีนเป็นสิวได้ด้วยเออมึงเห็นไหมเล็บขบตรงเนี้ยไอ้คุณเพิ่งเรียกมึงเหรอ เจอไม้งำอยาจะพาลือไปฝึกกับอามึกมงสิกหามลงหลวมฮะ<า>มีแพนด้าเนี่ยนะมีแพนด้าครับมีจิงาัวยไม่ใช่นี่อามึกมงสิกหามลงหลวมแต่ถ้าเกิดคุยกันเรื่องมวยแล้วก็ไม่มีทางหรอกอเพราะว่าครูล้างมือแล้ว ้คร like ูไม่รับผมผมจะคุกเข่าอย่างนี้นะครับเออนะครับร oh, ีบลุกเลยรีบลุกเลยครูรับผมแล้วใช่ไหมครับเขามึงอะทักตีนกูถ้าครูไม่สอนมันเขาจะเอาวิดีโอชุดเนี้ไปลงยูทูบลิสซิัวของครูก็จะได้ถูกอ่อนแอโอ้ยไอ้อ้ยนี่มึงจะเอาลุทวานหนักกูไปแพร่ภาพออกอากาศแล้วเนี่ยแล้วตูดกูยังกระสวนพิชัยกูอาเข้าไอ้อ กังนีฮชิกแม่งเอ้ยยิงคิดก็ยิงก่วมเฮียเฮียอะแลไอ้พวกไอ้สุรพลมันไปไหนอ่ะฉันไม่เห็นตั้งเช้าแล้วไอ้พวกเฮียทำไมต้องมาพูดถึงมันหรอกมันอาจจะเอานวมไปขายนะพอได้ตังแล้วมันก็ไปซื้อเหล้ากินกันกูไม่ไหวกับพวกมันแล้วนะเว้ยกูบอกให้ช่วยคำนวณอยากไล่ใจไล่ใจหน่อยมึงก็ต้องรู้ว่าค่ายมวยเราจะอยู่ไรอะมันต้องเข็มค่ายมวยเราต้องเขียมต้องประหยัดไอ้เฮียก็จะไหมไม่ใช่เขียมแบบนาน หมายถึงเข็มตามส้นเตียนกูเน,นี่ยหาตั้งนานอยู่นี่เองเออนีโ่โอ๊ยโอ้ยไอ้เกียกค่อยๆ่อดึงเอาไรสองสแวกเ้าไปเดะเขไปล้ำน้ำเดลำน้ดลงมาลงมาจ้าพยาไม่ยอมจ้าพไปยมรชนาวีดำมาประดุกระชรอาล,ลกันไปตามมา่มามาีับๆับ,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 บไม่ยอมมึงพากอะไรวะเมื่อวานเพิ่งไปงานแข่งเรือมาครับ งานเยอะจัดเลยนะเนี่ยให้คนอื่นเขาบ้างเขาจะกินข้างฝาบ้านกันอยู่แล้ว สมัยพ่อครูเนี่ยเป็นแชมป์มวยนะต่อ,อคู่เอกเลยศึกอัศวินเผือกออนี่โดยเฉพาะองค์นี้นะก่อนจะขึ้นชกนี่พ่อของครูนี่วนขวาวนวนวน,วน,วนสามรอบปั๊บครับพอละครั้งดังเป้งยกแรกกันนั่นแหะเป็นไงพ่ขอของครูนี่โดนสองปเป้งมานี่ไม่แตกงนี้หายไปแถบมกำไว้แน่นเลยอตอนพ่อของครูตายนะกำไว้แน่นเลยเอา้าว